พอเราดูรูป สิบเอ็ด ขีดหนึ่งหนึ่ง ไปละมาอ่านต่อครับ ย่อหน้าสุดท้ายอันนี้นะครับ heat pump เนี่ย มัน ก็จะใช้งานได้ดีในพื้นที่ที่มันมี มี อะไรนะ ภาระการทำความเย็นมากในหน้า ใน ในหน้าร้อนนะ cooling season คือหน้าร้อนนะครับ หน้าที่ต้องทำความเย็นเราเรียกว่า cooling season ก็คือหน้าร้อนนะครับ แล้วก็ มี อะไรนะ มีภาระการทำความร้อนที่ต่ำนะครับ ในหน้าหนาวนะครับ แปลว่า มันจะใช้ได้ดีในพื้นที่ที่ ใช้มันเป็นแอร์เป็นหลัก เนาะแล้วก็ใช้มันเป็นฮีตเตอร์ไม่มากนักนะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่น พื้นที่ทางใต้ของอเมริกาเออก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะด้านใต้มันไม่ได้ค่อยหนาวไง ก็จะส่วนใหญ่ก็อาจจะต้องการแอร์ในการทำความเย็นนะครับ มีหน้าหนาวที่อาจจะต้องใช้ฮีตเตอร์บ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยอ่ะก็จะเป็นพวกทางแถบใต้ของอเมริกา ในบริเวณเหล่านี้เนี่ย heat pump อ่ะสามารถ ทำความเย็นได้ตามความต้องการ กับทำความร้อนได้ตามความต้องการในทั้งหมดเลยนะ entire ก็คือทำทั้งหมดเลยนะครับ ทำได้ทั้ง ที่อยู่อาศัยก็คือบ้านนะครับ ทั้งอาคารพาณิชย์นะครับ heat pump เนี่ย มันจะ สู้ไม่ได้คือแบบมีความสามารถในการแข่งขันน้อยในพื้นที่ที่มันแบบ โอ้เป็นต้องการทำความร้อนเยอะๆนะครับ แล้วก็ภาระการทำความเย็นน้อยๆอย่างเงี้ย อันนี้ถ้าเป็นแถบเหนือของอเมริกาเนี่ย heat pump ก็ไม่ไม่แนะนำเพราะว่ามัน มีความจำเป็นต้องทำความร้อนมากกว่าการทำความเย็นนะครับ ซึ่งพอเป็นอย่างนั้นก็ต้องไปใช้ระบบ heat ใช้ heating system แบบอื่นนะครับ อาจจะไปใช้นู่นเลยก็ใช้ boiler ต้มน้ำจ่ายไอน้ำไป ทำความร้อนในอาคารแทนอย่างเงี้ยนะครับ ก็ทั่วๆไปก็เป็นแบบนั้นนะครับ อ่านี่ก็เป็นอันจบหัวข้อ สิบเอ็ดขีดเจ็ด นะครับ